สวัสดีครับ วันนี้นะจะแนะนำนะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ เป็นกันชนหน้าออฟโรดติดตั้งใน Toyota Revo นะฮะ อันนี้ลูกค้าออเดอร์ไว้นะครับ จากค่าย Jungle นะครับ เราจะเห็นว่าโลโก้นะครับ เป็นเพจถูกติดไว้ว่าเป็น Jungle 4x4 by เปียกระยองนะครับ กันชนหน้าตัวนี้เป็นกันชนหน้าตอง1นะฮะ เรียกว่า PJ111 นะฮะ หรือที่เรียกว่ากันชนหน้า3เขานะฮะ ตัวใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับ จะแถมตัวไฟตรงนี้นะฮะ เป็นไฟเลี้ยว LED รุ่นใหม่ไม่ใช่สีเหลืองนะครับ เป็นสีขาวทั้งหมด แล้วก็ fog lamp มาในตัวเลยนะครับ นี่ฮะ สกรีนมาเลยนะครับว่า Revo นะครับ อันนี้ใส่ใน Revo 2015 นะครับ เป็น3เขาแบบนี้เลย งานสวยมากครับ เป็นงานขึ้นรูปด้วย robot นะฮะ นี่ฮะ เราจะเห็นเลยนะว่าแข็งแรงนะครับ ห่อมาอย่างดีนะฮะ รายละเอียดนี่ฮะ แบบนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ให้มาครบแบบนี้นะฮะ บางคนถามว่าเอ๊ะซื้อกันชนแล้วอุปกรณ์ส่วนควบต้องซื้อเพิ่มไหมครับสำหรับ Jungle ไม่ต้องซื้อนะฮะ เราได้แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นขายึดถาดยึดด้านหน้านะครับ ขายึดตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างซ้ายขวาด้วยนะครับ รวมถึงกันแข้งนะครับ นี่ฮะกันแข้งที่ปิดด้านใต้นะฮะ ไม่ให้โบนะฮะ ซ้ายกับขวานะครับ ให้มาครบเลยนะครับ เป็นสินค้าตรงรุ่นนะครับ ออกแบบมาตรงรุ่นพร้อมอุปกรณ์ครบแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบูทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือโบลต์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นขานะฮะ ให้มาครบเลยนะฮะ โดยที่เราสามารถที่จะติดตั้งรวมถึงคู่มือด้วยนะครับ ให้คู่มือรวมถึงรูปแบบงานติดตั้งด้วยนะครับ มีโบชัวให้ไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกจะให้เราติดตั้งให้ที่ร้านเราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ งานสวยครับงานของ Jungle นะครับ เป็นงานชุบสีนะฮะไม่ใช่งานพ่นสีนะครับ ขึ้นรูปด้วย robot เพราะฉะนั้น jig นะครับรูน็อตทุกอย่างจะตรงนะครับ แทบจะไม่ต้องขยับเลยนะฮะใส่แล้วก็ใช้งานได้เลย ไม่ต้องขยับไม่ต้องคว้านนะครับ เรื่องสีไม่ต้องพูดถึงฮะสีนี้อยู่ได้นานมากครับ โดยที่ไม่เปลี่ยนสีนะฮะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเป็นโรงงานที่น้าเคยเห็นนะครับ เป็นโรงงานถูกๆจะเป็นงานพ่นสี เพราะฉะนั้นสีจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ สักพักหนึ่งสีก็จะซีดนะครับ ที่เคยเห็น ขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สายออฟโรดมีความสนใจที่จะติดตั้งกันชนหน้าออฟโรดแบบนี้นะแนะนำนะ